มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำไก่ตุ๋น และก็อยากจะแบ่งปันว่าทำยังไง รับรองว่าแซ่บมากค่ะ ฝีมือนานๆทำนานๆจะขยันนะคะ เครื่องปรุงก็คือมี พริกไทยดำ ผักชี จริงๆต้องใช้รากผักชี แต่เราไม่มีรากผักชี เราก็เลยใช้ต้นผักชี ที่นี่หารากผักชียากมาก แล้วก็ รากหัวไช รากหัวขึ้นช่ายเนาะ หัวไชโป๊ะ หัวขึ้นช่ายอะไรสักอย่าง กระเทียมดอง ปุ๋ยกัก อะไรเนี่ย อันนี้ ลืมชื่อมันแล้วอ่ะ เซเลมอน เซเลม อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ข่า แล้วก็มีตัวนี้ เครื่อง ตุ๋น อันนี้ซื้อมาจากบ้านเรา ขาดไม่ได้เลย ต้องมีตัวนี้นะคะ แล้วก็กระเทียมบุก หัวไชเท้า แล้วก็ มะระ อันนี้บ้านเราไม่มี ไม่มีมะระบ้านเราไปหาแล้ว ที่ร้านไทยไม่มี ก็เลยใช้มะระ ที่นี่แหละ มัน ก็คงน่าจะได้เหมือนกัน ไม่เคยทำนะคะ จะทำครั้งแรก แล้วก็อันนี้ก็คือไก่ของเรา เราจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระวันนี้ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ต้อง เตรียม หม้อใส่น้ำ เริ่ม เริ่มจาก เราเอาน้ำใส่หม้อ หม้อเบอร์สี่สิบ น้ำประมาณนี้นะคะ ครึ่งหม้อ ไก่อยู่ที่หนึ่งกิโล แล้วก็ รอ เอ่อ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือด เราใส่เครื่องปรุงได้เลย ก็คือ ใส่ไปก่อนเพื่อ ให้มาให้น้ำซุปเรามันหอม ทำยังไงเนาะ คือยุ่งยากแท้ล่ะ ทำคนเดียว เป็นอะไรที่ยืดไปยังไงอะคะ ใส่ อ้าวลืมบอก มีใส่ ใบเตย ใบเตยนะคะ ให้กลิ่นหอม ช่วยให้กลิ่นหอม เอามือ <laughs> มันจะน่าเกลียดเป็นบ้านจริงๆ ทำแบบบ้านๆนะคะ คือแบบว่าลืมตัวนะคะ ตะกุกตะกักนิดหนึ่ง คลิปแรก อยากให้ดูว่ามันจะออกมา มันจะแซ่บขนาดไหน ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะรีวิวเมนูว่า อ่ะ กินแล้วเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ดูขั้นตอนการทำก่อน พอเราทำเราตุ๋นเสร็จเราจะเอาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตึ้ง ใส่ลงไป ตึ้ง ตึ้ง นี่ เสร็จแล้ว ทำไมมันเปิดแฟลชให้เรา ตามด้วย เครื่องปรุงในซองเรานะคะ ที่เปิดซองเมื่อกี้ก็จะมี ไม่รู้อะไรที่อยู่ในผ้าขาวนี้ แต่ว่าอันนี้คือใบ ไม่แน่ใจว่าใบอะไรนะคะ แต่อันนี้คือกระวาน ลูกกระวาน น่าจะใช่ แล้วก็เป็น ซิลิมอน บ้านเดียวก็เลยอบเชย อบเชย ใช่ นั่นแหละค่ะ ใส่ลงไป รอให้น้ำเดือด เราจะใส่ไก่นะคะ ตอนนี้ก็ต้องเอาเครื่อง เครื่องปรุงลงไปทำให้น้ำซุปหอมก่อน แล้วเราก็จะเอาไก่ลง พอไก่ลงแล้วก็เราค่อยตามด้วยซอส มีซอส มีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม อ่า รสดี ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็น้ำตาลกรวด เราจะใส่ตอนไก่เริ่มสุกแล้ว เพราะว่าถ้าใส่ก่อนเดี๋ยว มันจะทำให้ไก่สุกช้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่จำ เคยจำได้ว่าทำกับข้าว ถ้ามีการใส่น้ำตาล คือต้องใส่หลังจาก เนื้อมันสุกแล้วค่ะ ก็เลย ก็เลยจะเป็นตรงนั้นเพื่อเพิ่มรสชาติความหวาน รอดูตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้รอน้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ไก่กัน เอ่อ ดู น้ำ ดูใบเตย <laughs> แตกออกจากการมัด มันก็เลยดูไม่สวย แต่ไม่เป็นไร มันก็คงจะได้กลิ่นหอมอะค่ะ มาใส่ไก่กัน เราจะใส่ไปเลยทีเดียว เพราะปัญหาของเราคือไม่มีผู้ช่วยนะคะ มันก็เลยต้องเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว ก็ รอให้มันเดือดก่อน รอให้ไก่ที่ใส่ลงไปเดือดแล้วถึงจะใส่เครื่องปรุง ช่วงรอไก่เดือดเราก็ มาดูเครื่องปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงมี ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ลืมบอกเมื่อกี้มีน้ำปลา ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ จริงๆน้ำปลาแล้วก็เกลือ เกลือด้วยส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ได้ใส่ คือต้องมีเกลือด้วย เกลือก็ใส่ประมาณ หนึ่งช้อน ครึ่งช้อนชาค่ะ ไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งช้อน ประมาณครึ่งช้อนชา เพราะว่า เราใช้น้ำปลาเป็นหลัก สุด สุด สุดตัวเองทำนะคะ ก็จะ แล้วก็มีน้ำตาลกรวด นี่น้ำตาลกรวดใช้ประมาณนี้ค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนี่คือแล้วแต่เราจะใส่ปริมาณ คือชอบดำสีเข้มมากก็ใส่เยอะ สีเข้มน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็จะมีผง รสดี รสไก่ ค่ะ ตอนนี้รอให้ไก่มันเริ่มเปลี่ยนสีและสุกแล้วเราจะลงเครื่องปรุง ช่วงที่รอน้ำเดือด ตอนนี้มันก็เดือดแล้วนะคะ ไก่ก็น่าจะได้เปลี่ยนสีแล้ว เราเห็นแบบนี้มันเป็นฟองขึ้นใช่ไหมคะ เราก็ทำการตักเอาฟองออกค่ะ เอาออกไป เพื่อจะได้ทำให้น้ำซุปเราสีสวย เราจะช้อนเอาฟองออกนะคะ ตึ้งช้อนฟองออกให้หมดนะคะ เพื่อน้ำซุปเราจะได้สีสวย แล้วเหตุของที่มีฟอง อ่า เวลามันทะ เวลาเราตุ๋นเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันอยู่หลายวันอยู่นาน มันก็จะทำให้ ถ้า ถ้าไม่ได้เอาฟองออกนะคะ มันก็จะทำให้อาหารเราอะเสียเร็ว นี่ก็เป็นเหตุผล ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่เท่าที่ตัวเองสังเกตมา เคยสังเกตนะคะ ว่าตัวฟองเนี้ย มันเป็น มัน มันอยู่แล้วมันเป็นอะไร จากประสบการณ์คิดว่าน่าจะมีส่วน มันเป็น ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าจากโดยส่วนตัวคิดว่ามันทำให้อาหารเราเสียเร็วด้วย ที่มีฟองของมันอยู่ฟอง ฟองอากาศฟอง ไม่รู้เขาเรียกฟองอะไรนะคะ เอาละทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันแล้วนะคะ เครื่องปรุงเริ่มที่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเลยแล้วก็ซอสหอยนางรม สัดส่วนอยู่ที่อย่างละหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะ พูนหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มค่อนไปทางล้นนะคะ <laughs> อันนี้คือจริงๆเราไม่ได้ตวง เป็นการประมาณ โดยประมาณค่ะ แล้วก็ เกลือหน่อย เกลือประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จริงๆแล้ว ซอสหอยนางรมมันยังไม่หมด จะช่วยเราเอามาลงเพิ่ม โอเค เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยใส่ผักเลยค่ะ ใส่หัวไชเท้า หัวไชเท้าวันนี้ใส่เยอะ ที่ใส่เยอะเพราะประชด ไปหาซื้อสามสี่ร้านไม่ได้ไปได้อีกที่ ถ้าไปที่คาโฟที่เดียวก็จบแล้ว ตั้งใจไปซื้อร้านขายผักข้างบ้านเขาปิดยังไม่เปิด ไปร้านอีกร้านหนึ่งร้านขายผักอีกนั่นแหละ เปิดแต่ไม่มีอ่ะต่อจากร้านนั้น ก็ไม่มีก็ต้องไปห้างเล็กๆข้างกัน ไปห้างเล็กๆข้างกันก็ไม่มี ก็เลยต้องขับรถไปคาฟูสรุปได้เอามาสักสี่หัวเลย จริงๆกะเอาแค่สองหัวนะคะ ประชด มันหายากนะ ก็เลยเอามันมาแล้วก็เลย เอามาทำอะไรเยอะแยะนี่ หยิบหยิบหยิบ จะเก็บไว้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ทำอีก <laughs> ก็เลยหั่นไปเลยทีเดียวอะใส่ไปให้หมดเอาให้สะใจเงี้ยค่ะ โอเค แล้วก็ตามด้วยมะระ มะระเราใส่ไปเลยนะคะ มะระนี่ล้างหั่นแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้แล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ ไม่รู้มันจะเป็นรสชาติยังไงนะ ไม่เคยทำสักที แต่ก่อนนะตุนแต่ไม่ได้ใส่มะระ แต่วันเนี้ยตุนใส่มะระเป็นไก่ไก่ตุ๋นมะระนะคะ แต่ไม่ใช่มะระบ้านเรา ดูมันจะออกรสชาติยังไง เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูค่ะ รีวิวว่ารสชาติด้วยนะคะใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วเหลือเครื่องปรุงยังไม่หมดนะคะ ยังเหลือน้ำตาลกรวดกับซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็รสดี เราใส่ผักก่อน เราจะปรุงรสที่ให้มีรสชาติเพิ่มรสชาติก็คือ ตอนนี้ในนั้นน่ะมันจะเป็นเค็มเลยซะส่วนใหญ่รสชาติของมันไปในน้ำซุปนะคะ มันจะเหลือรสชาติหวานทีเนี้ยแล้วรสชาติหวานได้จากน้ำตาลกรวดกับซีอิ๊วหวาน เสร็จแล้วก็จะเสร็จนะคะ รอก่อนนะคะ รอติดตามตอนที่มันเดือดพล่าน แล้วเพื่อจะปรุงรสหวาน แล้วก็จะปิดฝาตุนไปอีกหน่อย ก็จะเป็นการเสร็จค่ะ เอาละตอนนี้มันก็เดือดได้ที่เดือดแล้วหลังจากที่ใส่ซอสปรุงรสไปนะคะ เราจะมาใส่ ซีอิ๊วดำหวานกับน้ำตาลกรวด เออเมื่อกี้ลืม เมื่อกี้บอกไม่หมด ยังไม่ได้ใส่รสดีนะคะ นี่ รสดี รสไก่ เมื่อกี้ไม่ยังไม่ได้ใส่ลืม ตอนปรุงรสรสชาติแรกอะนะคะ ปรุงปรุงเครื่องปรุงอะยังไม่ได้ใส่โทษทีค่ะ ขาดตกบกพร่อง ตะกุกตะกักนิดนึง ทำครั้งแรก เป็นการทำเมนู ตุ๋นไก่มะระครั้งแรกในชีวิตด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ทำเยอะ อยากทานก็ต้องทำเองนะคะ เพราะว่าเราไม่มีหาซื้อได้ที่ร้านอาหาร แต่ช่วงนี้ก็เป็นเดือนบวชด้วยหนึ่งเหตุผล แต่แต่ที่นี่ยังไม่มีร้านอาหารไทยก็คือจะไม่มีหรอก มันมีก็คืออยู่ที่เมืองหลวงที่มัสกัต อยากกินอาหารที่เป็นอาหารไทยนะคะ ที่โซฮายังไม่มี แต่ตัวเองไม่ได้อยู่ตัวเมืองหลวงอยู่ต่างจังหวัด อยากกินอะไรก็ต้องทำเองค่ะ เคยมีร้านอาหารเกาหลีที่อร่อยมาก เขาก็ปิดตัวหนีกลับบ้านเพราะพิษโควิดไปแล้ว อ่ะ ใส่น้ำตาลกรวด อุ้ย เสียงไปไหนคะ เสียงลงหม้อหรือว่าเสียงมัน ไปไหนเมื่อกี้ โอเค แล้วก็ ซีอิ๊วดำหวาน ดูนะคะ บอกไม่ได้ว่าเอาแค่ไหน เพราะว่ายังไม่เคยทำ เอ่อ ยัง ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้ทำครั้งแรกสำหรับตุ๋นเนื้อ ตุ๋นเนื้อทำบ่อย แต่ก็ไม่ได้ตวง ครั้งนี้ก็ไม่ได้ตวงเหมือนกัน ก็คือกะเอา ดูจากสีน้ำตัวนี้คือเราอยู่ที่ว่าเราชอบ หวาน สีเข้ม สีสีสีมันเอาแบบเข้ม หวานมันได้จากน้ำตาลกรวดอยู่แล้วล่ะ ส่วน ซีอิ๊วดำหวานเนี่ยมันมีรสชาติหวานก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้หวานมากอะไร ก็คือดูว่าสีน้ำซุปเราอะค่ะ เราใส่ตามที่เราว่า แค่นี้เราพอแล้ว หรือว่าชอบสีเข้มกว่านี้ เราก็ใส่เพิ่มแบบนั้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวให้ให้สี สีเนื้อ ไอ้สีน้ำซุปให้มันเข้มขึ้น คือเราชอบเยอะ เราชอบสีเข้มเราก็ใส่เยอะ เราชอบไม่เข้มมาก เราแค่เอาให้มันเป็นสีน้ำตาลหน่อยๆ เราก็ใส่ น้อยแค่นั้นค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน โอเค ตอนนี้เครื่องปรุงของเราทุกอย่างได้ลงไปอยู่ในหม้อหมดแล้ว เหลือแค่ตุ๋นให้มันสุกแล้วก็เข้าเนื้อ แล้วเราก็จะมารีวิวตอนกินนะคะ มาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่เนื้อตุ๋นมะระ เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระไม่ใช่เนื้อ เราจะได้ ทำการชิมแล้วนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ลูกชายสุดหล่อ พระเอกครับ ปากแตก
อืม
โอ้ยแมลงวันมา เร็วๆ กินให้แม่ดูหน่อย แล้วบอก
ฉันชอบเด็กคนไม่
โอ้ย แล้วบอกว่าอร่อยไหม
ไม่เอา
ได้โปรด แล้วพระเอก
แม่ไม่เอา
ให้มันเล็กลงอ่ะ วิดีโอแม่ใหญ่ตั้งแต่เมื่อไหร่แม่ยังไม่รู้ว่าไม่น่าแล้วมันถึงได้ใหญ่ อ่ะเขาไม่เอาให้ จะให้ใครเป็นพยานเนี่ยว่ามันอร่อยเนี่ย
เจ้าของตัวพยาน
<laughs> มาค่ะกินก๋วยเตี๋ยว ไก่ตุ๋นมะระด้วยกัน กินในโหมด ลดความอ้วนก็จะกินได้ไม่เยอะนะคะก็จะกินได้แค่นี้ถ้าถ้าไม่ลดความอ้วนเส้นก็จะเยอะกว่านี้ไก่ก็จะเยอะกว่านี้ค่ะ เร็วลูก รีวิวให้แม่หน่อย please please darling ไม่ใช่รีวิวกินแล้วบอกอร่อยแบบเนี้ย
แม่ฉันไม่อยากเอา
จะมีกล้องก่อน นี่นะคะจะมารีวิวกินให้ดูว่ามันอร่อยจริงๆกินทำเองกินเองแล้วก็ชมตัวเองมันก็ยังไงอยู่นะคะ <laughs> อืม แซ่บ เพื่อนร่วมทีมก็ไม่เอาด้วย เพื่อนร่วมทีมก็ไม่น่ารักเลย หนุ่มน้อยนี่ไม่น่ารักเลยตอนนี้ไม่น่ารักกับแม่เลย
แม่บอกแล้วฉันไม่อยากชอบ record ด้วย
ให้คอร์สให้แม่หน่อยแม่จะทำ
ไม่เอาฉันไม่ชอบ YouTube
ว้ายไม่ได้แม่จะพาทำ YouTube จะบอกว่าไม่ชอบไม่ได้หรอกลูก
ไปทำมาหากิน
อืมช่วยกันทำมาหากินลูก
ไม่เอาฉันทำไม่ได้
แล้วทำไมแม่จะเทิร์นกล้องไม่ได้แล้วตอนเนี้ย วันนี้จริงๆเราไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวไก่หรอกค่ะเรามีอย่างอื่นด้วย ให้รีวิวอาหารเรานะคะ คือจริงๆแล้วน่ะมันอยู่ในโหมดลดความอ้วนเขาไม่ให้กินนะคะส้มตำเนี่ยปลาใส่ปลาร้าเนี่ยเขาบอกว่า <laughs> มันมีโซเดียมไฮโซเดียมค่ะก็เลยแต่แต่น้องเขาอยากกินเราก็ request มาเราก็อยากด้วยเราก็เลยตำแต่เราจะกินนิดๆประมาณนั้นค่ะ
บ่ซื้อ
<laughs> เอาแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ขออนุญาตกินอาหารก่อนมื้อเที่ยงตอนบ่าย บ่ายสามสี่โมงเย็น